สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม คราวนี้เป็นที่ดินแบ่งล็อกนะครับ ล็อกละ สองร้อย ตารางวานะครับผม ราคาล็อกละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าโอนค่าภาษีด้วยนะครับ ที่ดินถมให้เสมอถนนลาดยางเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยครับผม ที่ดินอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ติดกับหมู่บ้านติดลาดยางเลยนะครับ ทำเลและบรรยากาศดีมากๆนะครับ และยังใกล้สถานที่ใกล้เคียง เช่นแหล่งท่องเที่ยวตลาดร้อยปีสามชุกนะครับ แค่ เก้าจุดห้า กิโลเมตรครับผม โรงพยาบาลสามชุก เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรครับ ปั๊มปตท เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ โรงเรียนวัดหนองสังทองแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และผมได้ใส่พิกัด จี พี เอส ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ เผื่อใครอยากรู้พิกัดตรงไหนก็จิ้มเข้าไปดูก่อนได้ครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ รายละเอียดจะเด้งขึ้นมา ตัวที่ดินอยู่ตำบลหนองผักนากนะครับ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมก็ลงไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ และคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ